ให้คนจิวาสวัสดีครับ วันนี้ผมกับแอดมินโฮคุโตะสายเกลืออีกครั้งนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Princess Connect Re:Dive นะ
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่ งง
นะฮะ วันนี้ <laughs> นี่เราจะมาเปิดตู้ผู้สาวเปียกนะฮะ ยี่ สึซึนะนะจะมาเปิดตู้สึซึนะกัน เป็นตัว limited นะฮะ แม่งเอ้ย เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะมาเปิดเลย แค่ได้ยินคำว่า limited เนี่ยก็อยากจะหมดเพชรละ อ้าวเฮ้ย อะไรวะ ก็ตัวตีให้โลนะคะ จะได้ไหมวะ มีโซงิ อายาเมะ ยูคาริ ชิโอริ ปึ๊บ ว้ายลิโดไอสัตว์ อะไรวะ อะไรวะ โอ้โหนึกว่าจะออกมาตั้งแต่มันตีแรกเลยแม่งที่ไหนได้ น้องจ๋า น้องจ๋าจะมาหาพี่จ๋าอย่างนี้สิ อะไรวะ นี่หรือว่าดวงเราจะไม่จะไม่มีดวงกับสึซึนะจริงๆนะให้ต้องต้องไม่ใช่อย่างนั้นสิ ไม่มีสัญญาณอะไรแล้วอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย อะไรกัน วิ่งวิ่งบ่อยหน่อยนะ วิ่งบ่อยหน่อยนะเจ๊ อีอีกแล้ว ออกหน่อยเว้ย ออกหน่อยเถอะเว้ย ออกยัง ออกยัง ออกแล้วฤดูร้อนแต่ไม่ได้เจอกันที่ไหนมา สุดนะ อ้าออกแล้วเว้ย อย่าเม ออกแล้ว ไอ้เหี้ย ออกแล้ว ออกแล้ว โอเคประมาณนี้จบแล้วครับเราการเปิดตู้สึซึนะ ฤดูร้อน ออกแล้วทีเว้ยเออแม่งกูนึกว่ากูจะหมดตู้แล้ว โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการเปิดตู้สึซึนะเนาะแล้วก็เกม Priconne นะครับก็แค่นี้แหละเออแค่มาเปิดให้ดูเฉยๆก่อนนะครับบ๊ายบาย